โอเคแล้วฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Ark Survival Mobile นะครับ อ่า ตอนนี้ นะครับ อี พี นี้นะครับ เราจะมาทำการ จับไดโนเสาร์เพิ่มนะครับ เราจะ ไป หาเจ้าอาเจนทาวิสนะครับ ซึ่งอย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือ การจับเนาะ เราก็ต้องทำอานของเจ้าอาเจนก่อนนะครับ มันจะใช้หนังสัตว์นะครับ สามร้อยห้าสิบ ไฟเบอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วก็คิตินหรือเคราตินนะ หนึ่งร้อย ห้าสิบ นะครับ คิตินก็ได้จากหาได้จากตัว พวกที่เป็นแมลงเนาะ พวกกระดองแข็งๆนะครับ อ่า ก็ได้มาไปฟาร์มมาแล้วครับ แถวเสาเขียวมันเกิดเยอะด้วยนะ อ่า ก็หาง่ายเลยนะครับก็คราฟไป แล้วก็เราต้องการ ฟูกนอนด้วยนะ นี่ ของก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เก็บของคืน เราไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ เดี๋ยวขอเอาไฟเบอร์ไปด้วยนิดนึง โอเค แล้วก็ ยาคูณสิบ นะครับ เอาไปทั้งหมดเลยก็ได้นะ ถ้าเราตายมันก็ไม่ตกอยู่แล้วนะครับ แค่นี้นะครับ เราจะไปทำการ จับเจ้าอาเจนตาวิทนะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับ ผมได้พาน้อง เจ้าน้องตัวนิ่มนะ อ่า กลับมาที่ บ้านพักของเราแล้วนะครับ ก็ไปลุยกันเลย ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เพราะตอนนี้มันจะมืดแล้วนะ แล้วก็ต้องรีบไปเดี๋ยวขอแวะ airdrop สักครู่นะ มีอะไรเอ่ยตรงนี้ เอ้า ดีๆ airdrop ก็วาร์ปเฉย มี อะไรนะ เจ้า raptor กำลัง ตีเต่าอยู่ เดี๋ยวขอต่อยตูดหน่อย raptor โอเค คอมปี้ เอาแล้ว มัวเลย ตัว ไอ้นี่เรา นกเรา เดี๋ยวขอเก็บ airdrop เฮ้ย ได้ อืม มัน เดี๋ยว ขอเคลียร์สักครู่นะครับ คอมปี้ เยอะเกิน นะครับ จะไม่ได้พูดสักทีนะครับ โอเค ตายเรียบร้อยก็ เก็บซากมา เราต้องการหนัง แล้วก็เก็บมันเลยก็ได้นะครับ ช่วงนี้เราต้องการ ของอยู่ โอเค ทีนี้เราต้องไปที่ภูเขานะครับ นี่ผมก็ได้ไปสำรวจแมปมา ประมาณหนึ่งนะครับ เราจะไปที่เขาตรงที่ใกล้ๆ ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะโอเค เราจะมุ่งหน้าไปตรงนี้เลย ตัวละครหิวน้ำอ่ะ เดี๋ยวขอแวะกินน้ำก่อน กว่าจะได้ไปนะครับ ไปกินน้ำแป๊บหนึ่ง หิวน้ำด้วยหิวข้าวด้วย โอเค ตอนนี้ก็ ทาเป เฮ้ยพีทาโรดอน พีทาโรดอน เวลสามร้อยสามสิบ อ่าเจอ แค่ อะไรนะฟักทองด้วยนะครับ ก็ฟักทองมันจะเป็นอีเวนต์นะครับช่วงนี้ฮาโลวีนเนาะ ก็เป็น อีเวนต์ด้วย เราจะไม่ยุ่งครับ ปล่อยมันลงไป มันมานัวเราไม่ยุ่ง เราจะรีบไปหานะครับมันจะค่ำแล้วมันจะมืดแล้วนะครับ โอเคอีเวนต์ฟักทองนะครับพูดถึงอีเวนต์ฟักทองก็คือช่วงฮาโลวีนนะครับ ฟักทองมันจะ สุ่ม drop นะครับว่าเราจะได้อะไรนี่เมื่อกี้ผมได้ ลูกดอกโดโดมา ห้าอันนะครับ มันก็จะสุ่มเกิดตาม map นะตอนกลางคืนเท่านั้นนะ ย้ำว่าตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับ จนถึงเวลาตีสี่นะ ตีสี่ก็คือตอนเช้าแล้วนะครับ อ่ามันก็จะสุ่มเกิด ตาม map นะครับแล้วก็หาได้ทั่วไป ซึ่ง วิธีการฟาร์มก็คือเราต้องหา นกนะครับขี่แล้วก็ มองดูนะครับเพราะว่ามุมมองมันจะได้กว้างนะมันจะได้หาง่ายเนาะอ่าผมเจออีกแล้วอันหนึ่ง นะครับขอแวะเก็บก่อน เราต้องไปที่เขาอ่ะใกล้ถึงแล้ว มาทางนี้น่าจะมีอาเจนเกิดนะ เขาทุกลูกน่าจะมีอาเจนเกิด นะฮะ ขอแวะเก็บก่อนนะครับมาดูซิเราจะได้อะไร โอ้ได้ Electric Pot มา เป็น เปลี่ยนตัวช็อตไฟฟ้านะครับมันจะเพิ่ม ค่า สลบให้กับ สัตว์นะครับค่าสลบให้กับไดโนเสาร์ได้ ประมาณหนึ่งนะแต่ว่าใช้ได้ครั้งเดียวมั้งถ้าจำไม่ได้เอ๊ะถ้าจำไม่ผิด นะครับถ้าจำไม่ได้อะไรล่ะ น่าจะคิดว่าน่าจะใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ ก็มีไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะครับ ซึ่งมันต้องถ้าจะคราฟจริงๆมันต้องใช้เวลเยอะนะ น่าจะเวลเก้าสิบขึ้นเลยนะ นะตอนนี้เราก็มาส่องหา นกของเราตัวที่เราจะต้องการจะจับมันนะครับ ซึ่งเรามีสูตรนะครับที่ว่า จากคลิปที่แล้วนะครับที่ว่าจะมาจับ ก็คือสูตรการทำอาหาร ค่าหิวของสัตว์นะครับ เหลือศูนย์ นะ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นอาเจนสักตัวเลยวะ เขานี้ยังไม่มีวะ ยังไม่เห็นเลยนะ มันจะเช้าก่อนนะเนี่ย กว่าจะได้จับเนี่ย อ่ะ เจอแล้ว เดี๋ยวขอถอยออกมา เวลหกสิบนะ เราจะไม่จับเวลน้อย นะครับ ต้องสักเวล สองสามร้อยขึ้นไปอย่างเงี้ย เออ อย่างเงี้ยค่อยน่าจับหน่อย เอาเมื่อกี้อยู่ไหนล่ะ ตัวนี้เวลร้อยสามห้าเนาะ ก็ยัง ยังไม่พอครับ เผื่อ มันมีตัวที่เวลเยอะกว่านี้ก่อน ตัวนี้อะไรอะ กีก้าครับ เจอกีก้าเวลสี่ห้า โอ้ กีก้าอยู่ บนเขาลูกนี้นะครับ อืม เวลสี่ห้า เลือดแปดหมื่นเลยเหรอ อย่างเยอะอะ ก็ปล่อยมันไปนะครับ เราจะไม่ยุ่งนะครับ เรา เราสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ เลือดอย่างเยอะ โอเค ตัวนี้ก็คือหาเจนทวิตไม่เจอ อ่ะ เจอแล้ว สองร้อยแปดห้านี่ ตัวนี้น่าจับนะครับ แต่ว่ามันอยู่ใกล้กีก้าจังเลยวะ อืม ยังไงดี กลัวแบบ ไปแล้วกีก้ามันจะวิ่งใส่เราเด็ เนี่ย อันตราย นะครับ เดี๋ยวสองร้อยแปดห้าเลยนะ ก็พอได้อ่ะ เดี๋ยวลองหาอีกสักนิดนึงก่อน บนรอบเขาหากัน ตัวนี้มีอัลโลซอรัส อันนี้ เฮ้ย ตัวอะไรอะ อาเจนเวลเก้าสิบกับอาเจนเวลสี่ห้า แต่ สีมันสวยมากนะ สองตัวเมื่อกี้ สีแดงกับสีฟ้า อืม วนหาก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้างั้นเราตัดไปตอนที่แบบ เราพร้อมจะจับเลยก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวขอหาก่อน เดี๋ยวไปเจอกันตอนนั้นเลยนะครับ Let's go ไปเลย โอเค ผมคิดว่าน่าจะต้องจับตัวนี้แหละนะฮะ ดูอยู่เขาลูกนี้ ตัวนี้เวลเยอะสุดแล้วเนี่ย ขั้นแรกเลยเราต้องเตรียมของ ก็คือที่นอน นะครับ ฟูกนอน ขอฟูกนอน เราจะมาวางฟูกนอนนะครับ ให้มันห่างจากเจ้าอาเจนทวิตนิดนึงนะครับ ไม่ ไม่ไกลมากนะ ก็ที่อยู่ในระยะ สายตาที่เราเห็นนะ เดี๋ยว เอา เจ้าทาเปไว้นี่ก่อน โอเค แล้วก็ลง แล้วก็สั่งให้หยุด โอเค สำหรับเจ้าอาเจนทาวิสนะครับ มันจะ ใช้ อะไรนะ โบล่าจับไม่ได้นะ เดี๋ยวผมขอเซฟก่อนนะครับ เพื่อทำการ เอ่อ เผื่อมันเกิดปัญหาเนาะ จะได้แบบ รีเซฟกลับมาทำได้นะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมจับแล้วนะ แล้วก็นอนไปเลย กว่าจะเคลียร์ได้นะครับ อ่า ตื่นเช้ามา ไหน มา มา มีแรปเตอร์มากวนอีกแล้ววะ แล้วแรปเตอร์มันจะอะไรนักหนา หืม โอเค หิวเลือดไป เลือดตัวเองไปนะ อืม แรปเตอร์อีกแล้ว มันจะเยอะอะไรขนาดนั้น แรปเตอร์ นะฮะ แล้วมันได้กินเนื้อเนี่ย มันจะรีสแตทให้ไหมเนี่ย เฮ้ย มันเหมือนจะหนีแล้วว่ะ อ้าว โดนล่วงนะฮะ นี่เรามาดูนะครับว่า ค่า ความหิวนะลดลงฮะ แล้วก็ เติมน้ำยาให้ คูณสิบไป แล้วมันต้องการเนื้อนะครับ เราก็เอาเนื้อมา ขอเนื้ออะไรนะ ทาเป้ นะครับ เอาเนื้อมาทำการ เทม นั่นเอง นะครับ นี่แป๊บเดียวนะครับ ขึ้นมาเจ็ดสิบแล้วครับ แล้วดูค่าสถานะนะครับ มันก็จะบวกเข้าไปอีกหนึ่งร้อย สี่สิบเอ็ดเวลนะครับ เวลเราก็จะได้มาสี่ร้อยยี่สิบหกเลย นั่นแหละฮะ คือ ที่การนะครับทำค่าอาหารเป็นศูนย์เนาะ อ่ะ ผมก็จะไม่ทำลายไอ้นี่ทิ้งนะ ก็ปล่อยไว้งั้นแหละนะครับ เผื่อเราตายเราจะได้เกิดใหม่ ง่ายๆเนาะ โอเค ทีนี้เราทำการกลับไปที่เอ่อ เสาเขียวของเราเนาะ ก็จะได้ทำการย้ายบ้านสักทีนะครับ ตัวนี้เวลสี่ห้า ตัวนี้เวลสิบห้าเอง โอเค ไปแล้ว เอากลับผิดทาง ก็ว่าอยู่มันมาทางหิมะได้ไง โอเค เราต้องบินข้ามเขาลูกนี้กลับขึ้นไป เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ไปถึงเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว เราจะทำการ ขนของนะครับ ขึ้นเจ้าตัว อาเจนไปนะครับ แล้วก็หาทำเลสร้างบ้านนะครับ แต่ก็ไว้เป็น อี พี หน้าแล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็มาจับเจ้าอาเจนให้ดูเนาะ ว่าวิธีการจับ แล้วก็วิธีการทำสูตรอาหารเหลือศูนย์ นะครับ แต่ว่าที่ของผมมันจะขึ้นมาประมาณ อ่า สองพันเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเจ้าอาเจนนะครับ มันไปกิน เนื้อของพวก แรปเตอร์เนาะ สองตัวเมื่อกี้มันก็เลยขึ้นมาประมาณ สองพัน เนาะ อ่า แต่ปกติมันจะเป็นศูนย์เลยนะครับ มันจะเป็นสีแดงเลยเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไว้เป็น อี พี หน้านะครับ เราจะทำการย้ายของแล้วก็ย้ายบ้าน ไปหาทำเลการสร้างบ้านดีๆที่ปลอดภัยกว่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ การจับอาเจนทวิต นะครับ วิธีการทำค่าอาหารเหลือศูนย์นะเพื่อทำการจับได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วใช้เวลาน้อยด้วย นะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำช่องใน อนาคตต่อไปด้วยนะ อ่า อยากทำ อยากจะให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ บ๊ายบาย